โอเคครับต่อตรงนี้แล้วครับตอนนี้ก็ มาเตรียมประกอบใส่กลับนะฮะเดี๋ยวมาเทสดูอีกทีนะครับ รอดหรือไม่รอด เปลี่ยน IC ใหม่แล้วก็น่าจะรอดอยู่นะ เพราะเราก็วัดไฟแล้วนะครับไฟได้นะครับ ก็ต้องเช็คหลายๆอย่างนะครับบางอาการก็คล้ายๆกันนะตัวเสีย ไม่ใช่อาการคล้ายกันแต่ตัวเสียไม่เหมือนกันนะครับบางที โอเคครับ ตอนนี้ก็ประกอบแล้วนะครับ เสียบสายให้ครบนะครับดูดิ ส่วนมากช่างแมวจะชอบลืม เสียบสายตัว overload นะครับบางที กี่แอมป์ นะครับ ขีดทีนี้อยู่ระเบียงนะครับระวัง จะทำยากอยู่ ต้องโน้มตัวหน่อย โอเค เปิดเบรกเกอร์ครับ ไม่ได้ใช้ก็ปิดเบรกเกอร์ไว้นะครับปิดรีโมทแล้วก็รอประมาณ3 ที 5 ทีก็ปิดเบรกเกอร์ ตอนจะเปิดก็รอเนี่ย รอบานสวิงครับปิดแล้วก็เปิดนะครับการใช้แอร์ ให้เขา reset ก่อน มันจะมีเสียง soft start on นะครับ 0.6 0.7 มีวีวาดังแป๊กแป๊กแป๊ก หรือมอเตอร์สไลด์นะครับ ตัวสไลด์ทำงาน ก็รุ่นนี้ โอเคทำงานแล้วกดเปิดครับ ปั๊บ เสียง on โอเคพัดลมหมุนเลยนะครับรุ่นนี้ หมุนเร็วแล้ว speed เลยนะครับอ๋อทำงานเร็วปะ เป็นรุ่นใหม่ 0.77 0.8 นะครับ 1 แอมป์แล้วนะครับ โอเคแสดงว่ารอดนะครับ รอดโชคดีไป ช่างก็โชคดีไปเจ้าของบ้านก็โชคดีด้วยได้นอนแอร์เย็นแน่ โอเควันนี้เขาแก้โปรแกรมใหม่แล้ว เก่าๆจะต้องรอประมาณ3 ที 5 นาทีนะครับ รุ่นนี้เขาทำโปรแกรมให้เย็นเร็วนะครับ ตอนนี้ก็ 2 แอมป์นะครับ 2.90 นะครับเกือบ 3 แอมป์ พัดลมก็หมุนแรงนะครับ 2.7 เดี๋ยวค่อยวัดดูความร้อนอีกทีนะครับ รอ 2 แอมป์ ความร้อนนี่ต้องปิดฝานะครับ เดี๋ยวฝามาปิดชั่วคราวเลยกัน โอเค speed แล้วฮะนี่ครอบปิดนี่นะ ชั่วคราวก่อน ตอนนี้ก็ 3.43 แอมป์นะครับ กระแสนะครับ เดี๋ยวช่างวัดความร้อนอีกทีหนึง วางเท่าไหร่นะครับตอนนี้วางชั่วคราวกัน ความเย็นได้ความร้อนได้ ตอนนี้เพิ่งใส่นะ 34 3.6 64 63 นะครับ ยังไงก็พยายามล้างแอร์ทุกๆ6 เดือนนะครับ คือถ้าใช้งานหนักๆมากๆก็3 เดือนครั้งนะฮะดูฝุ่นดูอะไรด้วย โอเค speed แล้วนะครับ โอเค ขึ้นที่ 4 แอมป์นะครับ ถ้าเสียงนี้มาอุ่นใจนะ รอดครับ 4 จะ 5 แอมป์ละ 5.2 30 นะครับ 32 ความร้อนก็ 39.5 40 ละ นี่ขึ้นถึง 40 ก็โอเคครับ ถ้าห้องเย็นก็จะ เขาจะ drop ลงเองนะครับ ตอนนี้กลางวันกำลังร้อนจะทำงานเร็วหน่อย 5.50 นะครับ ตอนนี้ประมาณ 11 นาฬิกานะครับ แดดกำลังจ้าเลย อากาศเย็นเขาหรี่รอบลงเร็วนะครับ 42.3 นะครับความร้อน โอเค ก็ประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้ไม่เกิน 6 แอมป์นะครับรุ่นนี้ แต่พอเข้าเย็นห้องเข้าเย็นก็จะหรี่รอบลง ก็จะเหลือประมาณ 2.5 แอมป์นะครับ ประมาณนั้น 4.3 แอมป์ 4.32 นะครับ โอเค ก็ทำจนกว่าห้องจะเย็นแล้วนะ หลอด เดี๋ยวประกอบฝากันนะครับ เดี๋ยวไปดูความร้อนอีกทีนะเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้ก็ 44.5 นะครับ speed สักพักก็จะลดรอบลงนะครับ ตอนนี้ครอบฝาแล้วนะครับ 15 4.6 โอเค ด้านในก็ดูเย็นนะครับ แล้วก็ดูด้วยลมนี่มันต้องเป่าได้ประมาณ 3 เมตรถึง 4 เมตรนะครับ ถ้าเป่าไม่ถึงหรือดังฟู่ฟู่ฟู่ครับ แสดงว่าแอร์ตันนะ แต่เงียบๆก็ไม่ตันนะครับ โอเค สังเกตง่ายถ้าดังฟู่ฟู่อ่ะ แสดงว่าแอร์ท่านเริ่มตันละ โอเคครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน บางทีหน้างานบางงานก็ง่ายนะ บางงานก็ยากนะ ซ่อมแอร์อินเวอร์เตอร์ บางอาการก็ไล่เจอก็เจอ บางอาการไล่ ไอ้ซ่อมบอร์ดบางบอร์ดก็ไม่รอดเหมือนกันนะฮะช่างแมวก็ถ้ามันช็อตหนักๆก็ไม่รอดนะถ้าช็อตเบาๆไม่ อะไรมาใส่แล้วไม่ลามไปจุดอื่นมันก็โอเค ถ้าเกิดว่ามาใส่แล้วมันลามไปจุดอื่นก็บางทีก็ต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่นะครับ ยังไงตัวนี้ก็ฝากกับทางลูกค้าหรือทางเพื่อนช่างด้วยนะครับเพราะว่า มันช็อตอาการคล้ายๆกันแต่ว่าตัวเสียไม่เหมือนกัน บางคนบอกดูในคลิปเอาช่างเปลี่ยนตามแล้วทำไมไม่หายนะครับท่านก็ต้องดูด้วยว่ามันอาจจะไม่ใช่นะครับมันอาการคล้ายกันแต่ว่าตัวเสียมันไม่เหมือนกันนั่นเองครับ โอเคครับสู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมผลงาน